วันนี้นะครับจะพามาทำความรู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่งก็คือป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับนักเรียน ป้อมแห่งนี้นะครับเดิมทีนะครับไม่ได้ชื่อป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับแต่ชื่อว่าป้อมวิเชยนเพราะถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระนารายณ์มหาราชตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยแล้วก็ได้พระเจ้าพระยาวิเชยนหรือก็คือคอนสแตนตินฟอลคอนมาเป็นผู้ดูแลในการก่อสร้างป้อมแห่งนี้นะครับ เอ่อสำหรับมูลเหตุในการสร้างว่าทำไมต้องสร้างหาสร้างทำไมเอ่อเหตุผลก็คือณตอนนั้นนะครับสยามกับฮอลันดาเราขัดแย้งกันทะเลาะกันด้วยเรื่องการค้าจึงทำให้เราต้องการการป้องกันข้าศึกที่อาจจะบุกเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้เราเลยไปติดต่อกับฝรั่งเศส และขอให้ฝรั่งเศสเนี่ยช่วยสร้างป้อมปราการให้ก็คือป้อมแห่งนี้โดยพระนารายณ์มอบหมายให้คอนสแตนตินฟอลคอนเป็นผู้ดูแลในการสร้างนะครับ เมื่อสร้างเสร็จนะครับป้อมนี้ก็ถูกใช้งานในฐานะของปราการข้าศึกทางน้ำเพราะเป็นจุดที่ตั้งอยู่บริเวณของปากคลองบางกอกใหญ่กับแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นจุดที่จะต้องผ่านเสมอเมื่อจะเข้าสู่ตัวเมืองสยามหรือก็คือกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับ มันจึงทำให้ป้อมแห่งนี้นะครับถูกใช้งานอีกฐานะหนึ่งก็คือการเป็นด่านเก็บภาษีนั่นเองนะครับหรือในสมัยก่อนใช้คำว่าด่านขนอน เพราะเวลาที่เรือทุกลำเนี่ยจะเข้ามาติดต่อค้าขายเนี่ยต้องแวะจอดที่นี่ก่อนนะครับโดยเราจะขึงโซ่ไว้กลางน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้เรือเข้าออกโดยพลการเขาจะต้องมาแจ้งจุดประสงค์มาพูดคุยกันเราก่อนว่าเข้ามาทำไมมาเพื่ออะไรเราจึงจะเปิดโซ่แล้วให้เรือเขาผ่านไปได้นะครับซึ่งทำให้ ป้อมแห่งนี้ถูกใช้งานสองลักษณะใหญ่ๆก็คือการเป็นปราการข้าศึกทางน้ำและการเป็นด่านเก็บภาษีนั่นเอง เวลาก็ล่วงเลยนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นต้นมาก็ถูกใช้งานเช่นนี้มาเรื่อยนะครับจนกระทั่งในช่วงของกรุงธนบุรีนะครับพระเจ้าตากสินได้มาสร้างวังที่บริเวณนี้ก็คือพระราชวังเดิมนะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อป้อมแห่งนี้จากเดิมป้อมวิเชยนก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น ป้อมวิชัยประสิทธิ์ดังที่ปรากฏในปัจจุบันนั่นเอง สำหรับใครนะครับที่อยากไปดูสถานที่จริงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับเปิดให้เข้าชมฟรีสามารถเดินทางไปได้นะครับตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึงบ่ายสามเลยนะครับไปทางวัดอรุณก็ได้นั่งรถเมล์ห้าเจ็ดไปก็ได้นะครับเป็นสถานที่ที่อยากให้เข้าไปชมสักครั้งหนึ่งเพราะเป็นสถานที่สำคัญของพื้นที่ท้องถิ่นธนบุรีของเรานี่เองนะครับมีโอกาสก็ไปเข้าชมกันนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้เราก็คงจะจบกันแต่เพียงเท่านี้ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับทุกๆคน